มีคนปล่อยข่าวนะว่าผมใช้ 2,000 เอา 2,000 ล้านไปให้ธรรมนัสแล้วล้มไม่สำเร็จ คนอย่างผมนะคิดเป็นใช้เงินไม่โง่ คนที่ปล่อยข่าวแบบนี้คือควายเท่านั้นที่มีปัญหา
โอ้
เรื่องร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย มีคนปล่อยข่าวนะ ว่า ผมใช้ 2,000 เอา 2,000 ล้านไปให้ธรรมนัส แล้วล้มไม่สำเร็จ ผมเลยแย่ นี่ คนอย่างผมนะ หาเงิน โดยเริ่มจากศูนย์นะ คิดเป็น ใช้เงินไม่โง่ ไม่โง่ เอางี้ดีกว่าสมมุติว่าผมจะใช้ 2,000 เนี่ยสมมุตินะ สมมุติผมใช้ 2,000 เนี่ย นี่ คุณประยุทธ์ชนะ28เสียง ถ้าหายไป28เสียงนี่คือหลุดเลยนะ 2,000 นี่หัวละ70ล้านประมาณใกล้ๆ ไอ้นี่5ล้านเนี่ยวิ่งกันหางชี้แล้ว แล้ว70ล้านน่ะ ผมโง่เหรอ ผมไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้เพราะผมเกลียดผมทับผ่านมาก่อนผมจะไม่ชอบเรื่องการเมืองประเภทนี้ ผมถึงเข้าการเมืองอาสาการเมืองเพราะปี 40 ระบบรัฐธรรมนูญมันดี ผมเลยอาศัยเต็มที่แต่ทุกคนไปเห็นว่าผมมีตังค์ ผมเนี่ยจะซื้อเสียงงั้นงี้นี่ ผมบอกแล้วไง การปล่อยข่าวเนี่ย ต้องเช็ค บ้านเราเนี่ย ไม่ค่อยรีเสิร์ช ไม่ค่อยเช็คแต่เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่มันรู้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใคร มีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องผมทั้งหมด นี่มา Clubhouse มาถามผมเลยผมจะตอบตรงไปตรงมาเลย นะครับ คนที่ปล่อยข่าวแบบนี้คือควายเท่านั้นอ่ะ
โอ้
ท่านเป็นคนอย่าให้ควายจูง
พี่ด้วงถึงก็เปิดไมค์ขำอ่ะ
ผมแบบว่า
ต้องมาถามผมเลยนะ แล้วผมจะอธิบายฟัง นี่ปล่อยข่าวเรื่องนั้นเรื่องนี้ปล่อยข่าวผมเนี่ยรำคาญมากเรื่องการปล่อยข่าว นี่นะ มันแต่ว่า ถ้าท่านเป็นคนให้ควายจูงเนี่ยไม่ได้อย่า ท่านต้องมาถามผมตรงๆเลยแล้วผมจะบอกหมดทุกเรื่องผมบอกแล้วไงถ้าผมพูดไม่มีคำว่าโกหก ถ้าผม คิดว่าสิ่งนั้นไม่ควรพูดผมจะไม่พูด นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เก็บ record ผมไว้เลย นั่นก็
แต่ว่าสัปดาห์ก่อนบอกว่าท่านดิวล่ม
บอกให้รู้ว่า
คุณโทนี่ครับสัปดาห์ก่อนบอกว่าคุณโทนี่มีดิวล่มดิวล่มอะไรเนี่ยฮะ
ดิวล่ม ใช่เห็นบอกดิวล่ม ไม่มีหรอกครับ นี่วันนี้ที่ล่มเนี่ย ผมคิดว่า ท่านนายกโกรธ
อืม
โลภโกรธหลงทำให้โง่นะ
อืม
ท่านโกรธท่านไปปลดธรรมนัสปลดนิรมน
ครับ
กล่องดวงใจพี่ป้อมเขานะ พี่ป้อมเป็นหัวหน้าพรรคนะ แล้วไปทุบกล่องดวงใจเขาเนี่ยเขาก็โกรธนะ แต่ว่าเขาแก่กว่าเขาเลยสุขุมกว่า
อืม
เขาเลยไม่ยอมลาออกจากหัวหน้าพรรค ธรรมนัสก็ไม่ออกจากเลขา แล้ววันนี้เนี่ยพรรคที่เป็นแกนในการสนับสนุนรัฐบาลจริงๆคือพลังประชารัฐ ท่านนายกตัดขาตัวเองตีนลอยนะ ที่ไปทุบอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ย การเมืองต่อไปเนี่ย ราคาแพงนะ เพราะการเมืองเบี้ยหัวแตกแบบนี้ราคาแพงแล้วเพราะต้องเก็บทุกเม็ดเสียงไม่งั้นแพ้เสียงแพ้บุตร
อืม
เมื่อก่อนเมื่อไม่กี่วันเนี่ยที่ชนะกันเนี่ยใช้กล้วยเป็นหวี แต่ผมไม่เสียสักกล้วยนะใครจะเข้าใจไปด้วยย้ำเนี่ยผมไม่เกี่ยวเพราะว่า ผมเชียร์ฝ่ายค้านอ่ะ ฝ่ายค้านต้องไปฝ่ายรัฐบาลตีกันฝ่ายค้านชอบแต่หาเลย ไม่มีใครไม่ชอบหรอก ไม่ต้องทำอะไรทีนี้ คราวที่แล้วเนี่ย สู้กันเป็นหวี ถ้าต่อไปเนี่ยถ้ายังอยู่และอยากอยู่นานเนี่ยต้องสู้เป็นเครือ
ตายชัก
ต้องแจกกล้วยทีละเครือ ถ้าแจกกล้วยทีละเครือมันจะอยู่ได้ไง การคอร์รัปชันก็เต็มที่เลยประเทศชีพหายหมด นั้นวันนี้ผมคิดว่า ถึงเวลาไม่นานหรอกท่านนายกต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่
อืม
ถ้าท่านมั่นใจว่าท่านทำเก่งคนชอบคนบริหารท่านแจกตังค์ท่านกู้เงินอนาคตมาแจกปัจจุบันเนี่ย และเพื่อให้ลูกหลานเหลนต้องใช้หนี้ต่อด้วยการขึ้นภาษีหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะหนี้ที่มันเยอะที่ท่านฝากไว้เนี่ยท่านมั่นใจตรงนี้แล้วเนี่ย ท่านยุบสภาเลือกตั้งใหม่เลย ไม่ต้องมานั่งแจกกล้วยเป็นเครือ นะ อย่างที่ผมเคยทำนายไว้ว่า การเมืองเนี่ยน่าจะเลือกตั้งประมาณกุมภามีนาปีหน้า ผมว่าเร็วกว่านั้นล่ะ ผมว่าเร็วกว่านั้นใครจะบอกว่าอยู่ครบเทอม ได้เลยครับอยู่ครบเทอมไปเลยครับแจกทีละเครือ แจกทีละเครือกล้วย นะฮะหมดสวนแน่นอน นะเพราะนั้นก็ผมก็ขอยืนยันอีกครั้งว่า มัน การเมือง ที่มันเน่าเพราะไม่ปฏิรูป แต่คิดจะสืบทอดอำนาจอย่างเดียวเนี่ย มันเป็นกรรมของประเทศ ถ้าไม่แก้ไขไม่หารัฐธรรมนูญที่เหมาะสมถูกต้องแล้วเนี่ย ว่าบ้านเมืองจะแย่ นะครับบ้านเมืองจะแย่ นะถ้าจะคิดใช้ law and order ก็จบ วันนี้เอาหันกลับมาดูว่า เดี๋ยวผมเติมนิดหนึ่งนะวันที่ผมโดนปฏิวัติเนี่ย ก่อนที่ผมโดนปฏิวัติเนี่ยผมอยู่ที่นิวยอร์กนะ ผมพบใครบ้าง ผมมีพ่อ ท่านบุชพ่อคือบุช41เนี่ย ก็แวะมา เจอผม แล้วก็ผมเชิญที่ปรึกษามาประชุมแต่ยังไม่ทันประชุมมันมีการปฏิวัติก่อน ที่ปรึกษาผมก็คือ ดร.เคลกเวนเตอร์ ที่เป็นคนที่ทำจีโนมมนุษย์คนแรก ตอนสมัยยุคคลินตัน แล้วก็ เข้ามากับ ฮวนเอริเก้ ที่เขียนหนังสือเรื่อง As the Future Catches You ก็พวกนี้เป็นผู้ที่ผมมีอะไรปรึกษากันมาตลอด ก็เสร็จแล้ว ตอนเช้า วันที่มีจะปฏิวัติ ตอนเช้าก็คือกลางคืนของเมืองเราของไทยเนี่ย ผมกินอาหารเช้ากับ ลูกของทรัมป์3คน ทั้งโดนัลด์อีวังกาและอีริกมากินอาหารเช้าที่บ้าน ไอ้ที่ห้องทำงานห้องสวีทที่โรงแรม เพราะว่าเขาสนใจจะมาลงทุนที่ประเทศไทย ก็เลยแวะมากินข้าวมาคุยกับผม เพราะตอนนั้นประเทศไทยกำลังเนื้อหอมก็มั่นใจอยู่ ก็เลยอยากมา ก็มาคุยกันเพราะนั้นเนี่ยผมเป็นคนที่ พบปะผู้คนเยอะ แล้วก็ติดต่อกันอยู่ตลอดเวลากับคนซึ่งเพื่อจะหาความรู้หาความใหม่แปลกใหม่ขึ้นมาอ้าวทีนี้กลับมาถึงว่า แล้วผมตอนผมไปอยู่ลอนดอน ก็เป็นที่รู้กันนะฮะว่าผมซื้อทีมฟุตบอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ไว้แต่อยู่ได้ปีเดียวเพราะว่าโดนอายัดเงินที่เมืองไทย ก็เลยไม่มีตังค์ที่จะซื้อตัวนักเตะ พอดีมีคนมาขอซื้อได้ราคาก็เลย bye bye ดีกว่าเก็บตังค์ ก็เอาตังค์ไปใช้ทุกวันเนี้ยนะครับลงทุนตรงนั้นลงนี้ ลงทุนไปเรื่อย ครับก็ ทีนี้มานั่งดูว่าถ้าการเมืองเป็นแบบนี้เนี่ย เด็กอนาคตเด็กจะเอาอยัางไง อนาคตเด็กๆเรา คือ วันนี้ผมอยากจะขอร้องรัฐบาลนะ การใช้ความรุนแรงเนี่ย ไม่ช่วยอะไรเลยนะ ยอมเสียสละไปนั่งคุยกับเด็กมาหน่อยเถอะ ฟังเด็กให้สัมภาษณ์ก็ดี มีคณะอะไรบ้างก็ไม่รู้ผมทะลุแก๊สทะลุอะไรผมชื่อเยอะเหลือเกินผมยังไม่รู้ว่ามีกี่คณะนะ แล้วก็ ผมว่าไปคุยเด็กมีความคิดดีนะ อย่าไปคิดว่าเสียฟอร์ม ไปนะ baby boomer ไปนั่งคุยกับพวก Gen Z หรือเป็น Gen Alpha เนี่ยอย่าไปคิดว่าเสียฟอร์มไปคุยเถอะ บางทีเด็กพูดทำให้เราได้คิดนะ นะครับต้องฟังหน่อย แทนที่จะมานั่งฆ่าเด็ก ขับรถตำรวจคอฟอขับรถชนเด็ก วันนี้นะคอฟอกำลังทำลายภาพพจน์ของตำรวจทั้งระบบ ทั้งระบบ ที่สร้างชื่อเสียงมานาน เรื่องของความมีอุตสาห์มีตำรวจชุมชนสัมพันธ์อะไรต่ออะไรมันไม่มีสัมพันธ์แล้วตอนนี้ อันนี้เสียหายมาก คุณกำลังทำลาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งสำนักงาน ผมว่าถ้านายกจะไปนั่งคุยกับเด็ก แล้วให้เด็กระบาย อะไรทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็อธิบายเขาฟังว่ามันยังทำไม่ได้นะ วันนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นะโลกเป็นอย่างนี้นะเอาละจะรับฟังละผมว่ามันดีกว่าที่มานั่งเอาลูกปืนแจกเอาแก๊สน้ำตาแจก ฉีดน้ำสีเข้าไปขับรถพุ่งชนเด็ก อันเนี้ยมันหนักเข้าหนักเข้าเนี่ยถ้าเขารวมตัวกันไปฟ้องศาลโลกนายกอาจจะต้องขึ้นศาลโลกนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคุยกันดีกว่า คุยดีกว่านะครับนี่ผมก็จะเล่าว่า เด็กสมัยนี้ มัน ไม่เห็นมีอนาคตอะไรเนี่ย เราจะเอายังไงดีกับเรื่องอนาคต ก็ผมคิดว่า ผมก่อนที่จะพูดถึงเรื่องอนาคตเด็กไทย ผมขอเล่า 3-4 เรื่องที่มันน่าสนใจ แล้ว วิกฤตเนี่ย เขาเปลี่ยนเป็นโอกาสให้ได้ ยกตัวอย่างครอบครัวหนึ่ง เป็นคนบังกลาเทศ พ่อเป็นนักคณิตศาสตร์ ไปอยู่อเมริกาอพยพอยู่อเมริกาก็มีลูกคนหนึ่ง ปรากฏลูกเป็นเด็กอัจฉริยะ เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นไอน์สไตน์ยุคใหม่ ความจริงไอน์สไตน์ตอนหนุ่มตอนเด็กนี่ไม่ฉลาดนะไม่ฉลาดเอาตอนหลัง ตอนตั้งแต่เกิดไม่ได้ไอเด็กคนนี้ เป็น professor เป็นศาสตราจารย์อายุ9ขวบ ตอนอายุ6เดือนเนี่ย สามารถพูดเป็นประโยคได้แล้ว คือต้องยอมรับว่าอัจฉริยะและเดี๋ยวผมจะวกกลับมาเรื่องสมองอีกทีเสร็จแล้วเนี่ย เด็กคนนี้2ขวบ คิดสูตรคณิตศาสตร์คิด วิทยาศาสตร์อะไรได้ไปสัมภาษณ์มหาวิทยาลัยต่างๆพวก เสร็จแล้ว4ขวบนี่โอบามาเขียนจดหมายให้เลยนะ ว่า เป็นคนซึ่ง มีความ exceptional เป็นคนอย่างนี้ที่ community ต้องการประเทศต้องการ คือพ่อแม่เขาเนี่ยเป็นคนต่างด้าวไปอยู่เขาก็ดิ้นรน แล้วมันจะเป็นคำตอบเรื่อง global citizen ที่เราจะพูดถึงกันต่อไป ก็พ่อแม่เขาเนี่ยก็ สอนลูก และบังเอิญลูกมีเป็น gifted ชาย ก็เลยทำให้มีการ เรียนรู้ได้เร็วแล้วพ่อเป็นนักคณิตศาสตร์ อันนี้เนี่ยนอกเหนือจากความเป็นอัจฉริยะเนี่ย ระบบหนึ่งที่ผมต้องการจะเล่าให้ฟังเรื่องการศึกษาเนี่ย คือ constructionism education เป็นการเรียนที่แบบว่าไม่มีเพดานจำกัดถ้าใครเก่งเรื่องอะไรเรียนให้ทะลุไปเลย เรียนได้เรียนต่อเรียนได้เรียนต่อเรียนต่อตอนจนเป็น excellent ไปเลย อันนี้เขาเรียกว่า constructionism เด็กคนนี้เนี่ยนอกจากอัจฉริยะแล้วเนี่ยแต่การเรียนรู้เขาเนี่ยไม่จำกัด ผมเคยรู้จักคนหนึ่ง คือดร.โรเซน น้องชายเขาเนี่ย ดร.โรเซนเนี่ยเป็นผู้ที่คิดค้นเรื่องดาวเทียมเป็นเหมือนกระป๋องอะ spinning satellite ที่ไทยคมได้ยิงดวงหนึ่งดวงสองเนี่ย ดร.ฮาโรเนี่ย ฮาโรโรเซนเนี่ย ก็มีน้องชายชื่อดร.โรเซนเหมือนกันเป็นผู้สร้าง compact computer ขึ้นมา อายุ3 ขวบ ถอด root 3เป็นละ ถอด root 3ได้ละ เพราะนั้นก็เป็นอัจฉริยะตั้งแต่เด็กเหมือนกันแต่ว่าไม่เท่าเด็กคนนี้เด็กคนนี้9 ขวบวันนี้เป็น professor ประจำมหาวิทยาลัยมุมไบที่อินเดีย แล้วกำลังจะถูกเสนอไปแล้วให้รับรางวัล Nobel Prize ในปีนี้แต่ไม่รู้จะได้เปล่าแต่เสนอไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ แต่อีกคนหนึ่งที่อยากพูดถึงเร็วๆนี้ก็ เอมม่า ลาดูคานู ซึ่งเป็นแชมป์US Open เทนนิสหญิง ชิงกับอายุ18ชิงกับเด็กอายุ19เด็กอายุ19เป็นคนแคนาดา แล้วก็แม่เป็นฟิลิปปินส์พ่อเป็น เอกวาดอร์ แล้วไปอยู่แคนาดาก็เล่นเทนนิสอายุ19เข้าไปรอบชิงส่วนเอมม่าเนี่ย ก็เป็นคนซึ่ง พ่อแม่จับเรียนหลายอย่าง ผลสุดท้าย รู้ว่าลูกชอบเทนนิสก็เลยจัดการเรื่องเทนนิสเพราะพ่อแม่พอมีตังค์เพราะเป็นนักการเงินทั้งคู่ เพราะ แม่เป็นจีน นะครับไปอยู่แคนาดาแล้วย้ายอพยพมาอยู่ที่อังกฤษ พ่อเป็นอะไรเป็นโรมาเนียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะนั้นก็เลย มาอยู่ที่นี่ก็สอนลูกหาคนมาสอนจนลูกเก่ง เก่งแบบเก่งพิเศษจริงๆแล้วก็ชนะ อันนี้ก็จะเป็นเด็กที่มีรายได้มโหฬาร นะครับเพราะว่าการที่เป็นอายุน้อยเหมือนกับตอนชลาโปวามาเรียชลาโปวาตอนนั้นอายุ17ที่เริ่มเข้าเทนนิสวงการเทนนิสแล้วจนมีระดับขึ้นมาเรื่อย ตอนนั้นก็ได้ไนกี้จ้างโฆษณาได้เป็นพันๆล้านนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันต่อไปก็แน่นอน ของเราเก่ง ก็คือลิซ่า จากวง Blackpink นะครับหรือชื่อเดิมปราณปิยา อะไรเนี่ยนะ ก็มโนบาลเป็นคนบุรีรัมย์ เป็นคนมีความพยายามเพราะว่า แม่แต่งงานใหม่ ก็ไปอยู่เมืองนอกก็เลยทำให้ได้ภาษาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ตั้งใจมาอยู่เกาหลีมาเรียนภาษาเกาหลีแล้วมาเล่น วงไอ้ Blackpink จนดัง ร้องเพลงเขาออก วันเดียววันแรก72ล้านวิว วันที่200ล้านวิวอย่างเงี้ย เงินมาหมดนะครับเพราะว่าโฆษณาสมัยนี้มันไปที่ไหน มีแฟนเยอะ ก็ เป็นอะไรที่ เป็นถือว่า คือเห็นไหมว่า คนไทยก็เก่ง แต่ว่ามันต้องใช้ความพยายามและใช้สมองให้เต็มศักยภาพวันนี้สมองคนไทยเนี่ยใช้ 20% 30% ไม่ใช้ไม่เต็มศักยภาพ สมองเนี่ยนะฮะ มันมีอยู่ 86,000 ล้านเซลล์ นะครับเซลล์สมองเรามนุษย์เนี่ย 86,000 ล้านเซลล์ ใช้ไปเท่าไหร่ก็ไม่หมด ใช้ไปเท่าไหร่ก็ไม่หมด มีอยู่ยุคหนึ่งที่ ยุคที่ทหารปฏิวัติทั้งหลายเนี่ยมีรัฐมนตรีศึกษาขึ้นมา ให้คำแนะนำว่า เด็กเนี่ยอย่าไป force เขาเรียนมาก เดี๋ยวสมองเขาจะแย่ ก็ให้เขาเรียนไป entertain ไป ตอนลูกผมไปเรียนหนังสือ ไปถูกเป็น ผลผลิตจากตรงนี้ แทนที่จะให้เรียนเยอะๆระยะหลังเด็กเรียนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวว่า เด็กเนี่ยสมองกำลังว่างเขารับได้เยอะ รับภาษาได้รับดนตรีรับกีฬารับอะไรได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปนั่ง คิดว่า คณิตศาสตร์ได้หมดเพราะเราไปถนอมสมองเด็กเด็กเลยเรียนสายศิลป์มากกว่าสายวิทย์ ถ้าจับเด็กเรียนตั้งแต่เด็กๆนะเด็กเรียนสายวิทย์มากกว่าสายศิลป์วันนี้สายวิทย์เท่านั้นที่ทำเงิน สายศิลป์ที่ทำเงินก็ต้องเป็นนักกฎหมายแล้วไปอยู่ในรัฐบาลนะ ก็วันนี้ผมคิดว่า บ้านเราเนี่ยยังมีคนเก่ง อยู่